เอามือมาอย่างนี้
สวัสดีครับ ครับผมพบเราช่องพระเจ้าต่างๆวันนี้วันเกิดน้องออมตังนะครับผมต่างๆนะครับผม
เอามาน้องออฟเรียนต่อค่ะ Happy birthday to you ยิ้มหน่อย Happy birthday
Day to you Happy birthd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 ay Happy birthday Happy birthday to you ไปดองไปดอง
เอาอีกเอาอีกมาออมสักนะ
สามครั้งวะเนาะ
มานี่
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เธอไม่ดอง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เป่าลูก โอ้เก่งมากมากๆเลยนะครับวันเกิดน้องตังนะครับ ผมวันนี้
วันเกิดน้องตัง
แต่มาจัดวันเกิดให้น้องตังนะครับสุขสันต์วันเกิดน้องตังให้เรียนเก่งๆสุขภาพแข็งแรงเป็นดีของพ่อของแม่นะครับ
บ้านได้เป่าเนาะอยู่โรงเรียนไม่มีเทียน
มาทานเค้กด้วยกันครับ
เรียนเก่งๆนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็เป็นของน้องออมซับเนาะ
เอากินเลยน้องตัง
เอาอันนี้มาผ่า
หมับ
โอ้โห
อร่อยอร่อยอร่อย
เจ้าของวันเกิดกินก่อนเขาเลย
เดี๋ยวของมันเกิดกิน มัมเลยนี่กินเลย
ครับจัด
เรียนเลยนี่
เรียบง่ายนะครับ เรียบง่ายแล้วก็ มีทานวันเกิดกันแล้วก็ทานเนื้อย่างนะครับเนื้อย่างภายในครอบครัวนะครับผม
หมดแล้ว อันนี้รถของเล่นรถของเล่น
ไม่เอาแหละ
อันนั้นเป็น
แม่อันนี้ของเล่นหรือเปล่าแม่
ติดไว้
แม่เขาเล่น
โอ้มีของเล่นด้วยเหรอ
เขาเล่น
โอ้เค้กเขามีของเล่นด้วย
กินกินกิน
เค้กเขามีของเล่นด้วย
อันนี้ของเล่น
เรียกพี่จอบมากินด้วยอ่ะ
นี่นะครับ
เรียกพี่จอบมากินด้วย เอาเลยเอา
ครับผมทานวันเกิดก็มีจัดนิดๆหน่อยๆนะครับ ผมซื้อเนื้อย่างมา นี่นะครับเนื้อย่างแล้วก็ทานเนื้อย่างกันไปนะครับผมให้น้องตัง
แม่ในว่าช้อนอยู่
สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ ผมมากินทานวันเกิดด้วยกันนะครับน้องต่างๆนะครับผม
กินยัง
กินรังอาหาร
ครับผมมาทานข้าวทานเนื้อย่างนะครับด้วยกันอันนี้เป็น
แซ่บครับผมหมูกระทะอร่อยอร่อยแซ่บแซ่บ
มันเกิดน้องตังครับจัดแบบเรียบง่ายนะครับแบบเรียบง่าย รอความพร้อมยังไม่พร้อมอะไรนู้นต่างๆทางนู้นนะครับ ทำไมควานทำอะไร ไหนมาดู
แก๊สหมดแก๊สหมด
แก๊สหมดโอ้ยได้ต้มกุ้ง นี่นะครับ แก๊สก็หมดโอ้ไม่นาย
แก๊สหมดเลย
แก๊สหมดไม่พอนี่จะไปต้มทำไมเนี่ย
ครับลูก
แก๊สก็หมดเลย
กุ้งจานละ100
ต่างๆ birthday ต่างๆวันนี้เดี๋ยวค่อยเป่าเค้กนะครับ
คุณครูเขาจัดให้เขาบอก ลืมเทียน ลืมเทียน
อ๋ออันนี้คุณครูเขาจัดให้ไหน
ลืมเทียน
นี่คุณครูเขาจัดให้เขาลืมเทียนเนาะ เราก็มาจัดกันที่บ้านนี้นะครับผมวันเกิดต่างๆวันนี้วันที่ 12 กันยานะครับผมวันเกิดน้องตังตัง
เนี่ยไม่มีเทียน
ไม่มีเทียนเลย อันนี้ก็กินย่างกินย่างเดี๋ยวสักพักก็ได้
น้องตังมาดูอะไร
เป่าเค้กนะครับผมให้น้องตังเป่าเค้กครับ
ยิ้มเลย อ๋อเพื่อนเพื่อน birthday to you เหรอลูก
ครับ
ทำไมไม่ยิ้มหน่อย
ย่างแซ่บ
แซ่บ
หมูทะไปกินไม่กิน
<laughs> นี่ครับบรรยากาศในบ้านพ่อควานนะครับผมแม่ควานวันนี้พ่อควานมาหาแม่ควานนะครับผมมา วันเกิดน้องตังนะครับผม ครับ birthday น้องตังนะครับขอให้น้องตังสุขภาพแข็งแรงนะครับผม เรียนเก่งๆเป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่นะครับเลี้ยงง่ายๆโตไว
เปิดตาเสร็จครับ
ยิ้มหน่อยน้องตังทำไมไม่ยิ้มเลย ทำไมน้องตังไม่ยิ้มดูดูดูน้องตังเอง
มาทานด้วยกันนะครับ
พ่วงเลย
นี่นะครับมี
ทำไม
นี่นะครับกินง่ายๆนะครับทานง่ายๆ น้องตังครับ ครบ4 ขวบแล้ว เก่งจังเลยน้องตังลูกพ่อ ครับควานช้างตัวน้อยนะครับผมน้องตังตังนะครับพลายแก้วตังตัง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็ค่อยเป่าเค้กไง อันนี้รอ ทานเนื้อย่างก่อนแล้วค่อยทานเค้กนะครับ
เอาช้อนให้หน่อย ช้อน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  ช้อน